สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่กัญญานาทัวร์ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ กัญญานาทัวร์นะคะ ก็ได้ส่งไก่แก้วนะคะ มาเป็นตัวแทนในการขายทริปทัวร์ให้กับลูกค้าในวันนี้นะคะสำหรับค่ำวันนี้นะคะ เราก็มีทริปดีๆมานำเสนอค่ะ เราจะพาทุกคนบินข้ามฟ้าไปหาความสุขกันค่ะ แต่เราจะบินไปไหนกันนั้น มาติดตามกันเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะทริปที่เราจะมานำเสนอให้กับทุกท่านนะคะ นั่นก็คือเราจะพาทุกท่านบินไปเวียดนามกันค่ะ ซึ่งทุกคนก็ได้รู้จักนะคะว่าในสำหรับประเทศเวียดนามนะคะ ก็จะมีเมืองท่องเที่ยวเยอะแยะมากมายที่เป็นที่ดึงดูด นักท่องเที่ยวทุกทั่วมุมโลกนะคะ และวันนี้นะคะ เราก็จะพาทุกคนไปด้วยความสุขความสบายใจบินกับเราสบายใจและก็สบายกระเป๋าแน่นอนค่ะ เราจะพาทุกท่านไปที่ไหนกันบ้างนั้น ไปติดตามชมกันเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ การเดินทางวันแรกนะคะ เราก็จะบินตรงจากสนามบินสุวรรณภูมินะคะ ไปยังสนามบินดานังกันเลยค่ะ แต่เมื่อเราไปถึงสนามบินดานังนะคะ ก่อนที่จะพาทุกคนไปเที่ยวนะคะ เราก็ไปถึงประมาณเที่ยงเที่ยงนะคะ เราก็จะพาทุกท่านไปเติมพลังกันก่อนค่ะ นั่นก็คือเราจะพาทุกท่านไปรับประทานอาหารเที่ยงนะคะ ที่ร้านลาเพงค่ะสำหรับร้านลาเพงนะคะ ก็เป็นร้านอาหารซีฟู้ดค่ะ ทะเลซีฟู้ดนะคะ ที่ ที่นี่นะคะก็จะเป็น ร้านอาหารชื่อดังของเมืองดานังเลยค่ะ ที่ใครๆมานะคะ ก็จะต้องได้ไปรับประทานอาหารนั้นที่นี่เลยค่ะ ค่ะหลังจากนั้นนะคะ เมื่อเราเติมพลังกันเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะพาทุกคนไปเที่ยวชมเมืองดานังกันค่ะ ในเมืองดานังนะคะ อดีตนะคะเนี่ยเป็นหมู่บ้านชาวประมงค่ะ และเป็นเมืองท่าสำคัญนะคะ ที่มีความหลากหลายของสถานที่ท่องเที่ยวมากที่สุดของเวียดนามกลางเลยค่ะ เพราะว่าที่นี่นะคะมีทั้งแหล่งท่องเที่ยวที่เป็นประวัติศาสตร์หาดทรายขาวที่ขึ้นชื่อและวิวที่สวยงามด้วยเขาลายหินอ่อนค่ะ ที่นี่นะคะก็ได้เป็นที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วมุมโลกจริงๆเลยค่ะ แล้วก็สถานที่ที่เราจะพาทุกคนไปเที่ยวนะคะ นั่นก็คือ สะพานมังกรค่ะ ในสถานที่แรกนะคะ ในส่วนของสะพานมังกรนะคะ เป็นสัญลักษณ์ของเมืองดานังเลยก็ว่าได้ค่ะ เพราะว่าที่นี่นะคะเป็น มังกรนะคะ เป็นเหมือนสัญลักษณ์ของการฟื้นฟูประเทศ การฟื้นฟู เวียดนาม เศรษฐกิจเวียดนามนะคะ แล้วก็เป็นอีกที่เที่ยวที่หนึ่งของดานังที่ต้องแวะไปถ่ายรูปค่ะ เพราะว่าสะพานมังกรนะคะ จะมี มังกรนะคะพาด ตาม ทางของสะพานนะคะ ซึ่งนะคะเชื่อมต่อ สองฟากของแม่น้ำฮันค่ะ แล้วก็สถานที่ต่อไปนะคะ เราก็จะพาทุกท่านไปที่บานาฮิลค่ะ บานาฮิลนะคะ เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ดึงดูดใจที่ใหญ่ที่สุดของเมืองดานังก็ว่าได้ค่ะ เพราะว่าในอดีตนะคะ ที่นี่นะคะเคยเป็นที่พักของนักล่าอาณานิคมชาวฝรั่งเศสนะคะ จึงทำให้บานาฮิลนะคะ ยังคงมีสถาปัตยกรรมที่สวยงามของฝรั่งเศสอยู่ แล้วก็ได้ปรับปรุงได้เปลี่ยนแปลงนะคะ มาเป็นที่พักรีสอร์ทร้านอาหาร แล้วก็มุมถ่ายรูปต่างๆอีกมากมายเลยค่ะ และพิเศษกว่านั้นนะคะ นอกจากการที่เราจะได้ชมเมืองที่สวยงาม แล้วก็ยังคงความเป็นสถาปัตยกรรมของชาวฝรั่งเศสนะคะ เราก็จะพาทุกคนไปขึ้นกระเช้าไฟฟ้าที่ยาวที่สุดและ สูงที่สุดในโลกค่ะ เมื่อเราขึ้นไปแล้วนะคะ เราก็จะได้มองเห็นถึงผืนป่า น้ำตกลำธารต่างๆ แล้วก็อีกอย่างนะคะ เราก็จะได้สัมผัสอากาศที่หนาวเย็นของบานาฮิลกันค่ะ และที่นี่นะคะ นอกจากนั้นนะคะ ขึ้นกระเช้าไฟฟ้าแล้วเรายังมีให้ทุกคนนะคะ ได้ไปลิ้มลองชิมรสไวน์กันอีกด้วยค่ะ และสถานที่ต่อไปก่อนที่เราจะเข้าที่พักนะคะ เราก็จะพาทุกคนไปอีกที่หนึ่งนั่นก็คือ Golden Bridge ค่ะ Golden Bridge หรือว่าสะพาน มือยักษ์ลอยฟ้าค่ะ สะพานมือยักษ์ลอยฟ้านะคะ เป็นแลนด์มาร์คใหม่ของเมืองดานังที่โด่งดังมากเลยค่ะ ใครมาที่ดานังนะคะ ก็จะต้องแวะมาณที่แห่งนี้ค่ะ ดีไซน์ของสะพานนะคะ ออกแบบมาเหมือนในนิทานบ้านยักษ์กันเลยทีเดียวค่ะ มีความสูงจากน้ำนะคะ จากน้ำทะเล หนึ่งพันสี่ร้อย เมตรค่ะ และมีทางเดินยาวนะคะ ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรค่ะ และก่อนที่เราจะเข้าสู่ที่พักนะคะ เราก็จะพาทุกคนไปรับประทานอาหารเย็นค่ะ ที่เมืองฮอยอันค่ะ เมืองฮอยอันนะคะ เป็นเมืองเล็กๆอยู่ทางตอนกลางของประเทศเวียดนามค่ะ ซึ่งในอดีตนะคะ ก็เป็นเมืองท่าใหญ่ที่สุดในตะวันออกเอเชียเฉียงใต้กันเลยทีเดียวค่ะ ในเมืองฮอยอันนะคะ มีลักษณะที่ไม่เหมือนใครที่ไหนในโลกเลยค่ะ ความสวยงามของฮอยอันนะคะทำให้เมื่อปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะคะ องค์กรยูเนสโกได้ขึ้นทะเบียนเมืองเก่าของฮอยอันให้เป็นมรดกโลกด้วยค่ะ เนื่องด้วยเหตุผลที่ว่านะคะ เป็นตัวอย่างของเมืองท่าในตะวันออกเฉียงใต้ค่ะ ในสมัยคริสตศตวรรษที่ สิบห้าถึงสิบเก้า ที่มีการผสมผสานศิลปะและสถาปัตยกรรมของท้องถิ่นของต่างชาติไว้อย่างมีเอกลักษณ์ แล้วก็ในส่วนของอาคารต่างๆภายในเมืองนะคะ ได้รับการอนุรักษ์ให้อยู่ในสภาพเดิมที่ดีคงเดิมทีเดียวและจุดสำคัญของฮอยอันนะคะ นั่นก็คือสะพานญี่ปุ่นค่ะ และทางเราเองนะคะ ก็จะพาทุกท่านไปให้ถึงสะพานญี่ปุ่นแน่นอนค่ะ เพราะสะพานญี่ปุ่นนะคะ เป็นเหมือนไฮไลท์ของที่แห่งนี้เลยค่ะ สะพานญี่ปุ่นสร้างโดยคนญี่ปุ่นที่เคยมาอาศัยอยู่ที่นี่นะคะ แล้วก็ได้เป็นได้เป็นลักษณะของสถาปัตยกรรมที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว แล้วก็นับเป็นสัญลักษณ์ของเมืองฮอยอันกันเลยทีเดียวค่ะ และค่ำคืนนี้นะคะ เราก็จะพาทุกคนไปนอนที่ ชิตาเดียนบายฟอนนาค่ะ เมืองยาจางนะคะ ห้องที่นี่นะคะ ก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกให้เยอะแยะเลยค่ะ นั่นก็เช่นเครื่องปรับอากาศนะคะ มินิบาร์ ตู้เย็น แล้วก็ ในส่วนของอินเทอร์เน็ตค่ะ นอกจากนี้นะคะ ถ้าใครยังเที่ยวไม่อิ่มไม่พอนะคะสำหรับค่ำคืนนี้ยังไม่เหนื่อยนะคะ ก็สามารถเดินทางท่องเที่ยวเองได้ตาม ที่ใกล้ๆที่พักนะคะ ก็จะมีสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญนะคะ นั่นก็คือ เอส ที Space Police Shore และ Black Touch Shore ทำค่ะ แล้วก็สามารถเดินเลือกเที่ยวกันได้เลยนะคะ และในค่ำคืนวันที่สองนะคะ เมื่อตื่นเช้ามานะคะ เราก็จะรับประทานอาหารเที่ยงรับประทานอาหารเช้านะคะ ที่โรงแรมกันเลยค่ะ แล้วก็เราก็จะเดินทางออกมาจากที่พักนะคะ และมุ่งหน้าไปที่เมืองดาลัดค่ะ เมืองดาลัดนะคะ เมืองเล็กๆซ่อนอยู่ท่ามกลาง ขุมเขานะคะ ที่มีอากาศหนาวตลอดทั้งปีและแน่นอนว่าเมื่อเราไปนะคะ เราก็จะต้องได้รับบรรยากาศนั้นแน่นอนค่ะ เพราะว่าที่นี่นะคะเป็นบรรยากาศเป็นเมืองนี้นะคะโรแมนติกจนขึ้นชื่อว่าเป็นสวิตเซอร์แลนด์แห่งเวียดนามเลยค่ะ ตึกอาคารนะคะถูกออกแบบเป็นสไตล์ยุโรปมีแม่น้ำอยู่กลางเมืองที่เที่ยวมากมายเลยค่ะ ทั้งดอกไม้หลากสีน้ำตกลานศิลปะและอื่นๆอีกมากมายเลยค่ะ ทั้งนี้นะคะ มีการการันตีวิวยุโรปนะคะ ซึ่งทุกคนก็จะต้องแต่งตัวนะคะ หน้าหนาวมาพร้อมเพื่อที่จะถ่ายรูปชิคๆเก๋ๆเลยค่ะ และเมื่อเราไปหน้าหนาวแล้วนะคะ เราก็จะพาทุกคนไปเปลี่ยนบรรยากาศด้วยการไปทะเลทรายหมุยเมค่ะ ทะเลทรายหมุยเมนะคะ เป็นเหมือน ตัวแทนของซาฮาราค่ะ เราไม่จำเป็นต้องเดินไกลไปถึงซาฮาราไปชิวๆกลางทะเลทรายหมุยเนก็ได้ค่ะ ทะเลทรายขาวหรือว่า White Sand Beach นะคะ เป็นเนินทรายที่ใหญ่ที่สุดของหมุยเนนะคะ มีทะเลสาบขนาบข้างด้วยค่ะ และก่อน สำหรับวันนี้นะคะ มื้อเที่ยงของเรานะคะ เราก็จะมีการจัดเลี้ยงให้กับ นักท่องเที่ยวอีกด้วยค่ะค่ำคืนนี้นะคะ เราก็จะพาทุกคนไปพักกันที่เมืองเกินเถอค่ะ ชุมชนเกินเถอหรือเมืองเกินเถอนะคะ เป็นเมืองที่ไม่ใหญ่มากเดินเล่นได้สบายๆเลยค่ะ มีตลาดน้ำใหญ่ให้เราได้นั่งเรือเที่ยว และได้ชมบรรยากาศการใช้ชีวิตกลางน้ำของชาวเกินเถอค่ะ ที่นี่นะคะ เรียกได้ว่าตลาดน้ำนะคะ เป็นรูปแบบที่ดั้งเดิมจริงๆ นอกจากนั้นเมืองนี้นะคะยังมีร้านอาหารเวียดนามสตรีทฟู้ดมากมาย มีตลาดกลางคืน มีศาลเจ้าอยู่ไกลจาก ใจกลางเมือง เรียกได้ว่าของกินนี่เด็ดไม่แพ้กับเมืองใหญ่เลยค่ะสำหรับค่ำคืนนี้นะคะ ทุกคนก็จะได้พักที่มิดมูดวิลล่าโฮเทลค่ะ แล้วก็จะได้เที่ยวที่เมืองเกินเถอกันได้อย่างสบายเลยค่ะ และวันที่สามของเราก็มาถึงนะคะ ไฮไลท์เด็ดที่จะพาทุกคนไปนั่นก็คือเราจะพาคุณไปติดเกาะค่ะสำหรับเกาะที่เราจะพาทุกคนไปนะคะ นั่นก็คือ เกาะฟูโก เกาะฟูโกนะคะ เป็นเกาะสวรรค์ที่เต็มไปด้วย ธรรมชาติอุดมสมบูรณ์มีเกาะขนาดที่แตกต่างกันไปถึง ยี่สิบแปด เกาะกันเลยค่ะ ชาวบ้านนะคะ ยังคงใช้ชีวิตแบบเดิมค่ะ ชายหาดนะคะ ที่ขึ้นชื่อที่นี่เลยนะคะ นั่นก็คือโซบีชมีหาดทรายยาวถึง เจ็ด กิโลเมตรกันเลยค่ะ เป็น หาดที่เป็นชายหาดที่ขาวสะอาดมาก นุ่มเนียนละเอียด แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ยังไปได้ง่ายมากๆเลยค่ะ สำหรับหนึ่งวันบนเกาะนะคะ เราจะพาทุกท่านไปทำอะไรกันบ้างนั้น แน่นอนค่ะ ไฮไลท์ของกิจกรรมนั่นก็คือการดำน้ำแน่นอนค่ะ เราจะพาทุกท่านไปดำน้ำรับประทานอาหารเที่ยงบนเรือ แล้วก็ถ่ายรูปใต้น้ำกันเลยค่ะ และสำหรับค่ำคืนวันนี้นะคะ ทุกคนก็จะได้ รับประทานอาหารมื้อค่ำที่สุดพิเศษสุดหรูที่ได้ทางทีมงานนะคะ ได้จัดให้กับทุกคนณที่พักแห่งนี้ค่ะ ที่พักของเรานะคะก็จะเป็นฟูโกวิลเลจรีสอร์ทค่ะ และสุดท้ายนะคะก็ได้เดินทางมาถึงวัน กลับประเทศไทยค่ะ แต่ก่อนกลับนั้นเราจะพาทุกท่านไปณที่แห่งนี้ที่ที่เป็นมนต์ขลังเป็นมนต์ของความรักและก็ใครที่มาเป็นคู่รักนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ คุณมาถูกที่แล้วค่ะ สำหรับที่สุดท้ายก่อนเดินทางกลับนะคะ เราก็จะพาทุกคนไปที่โบสถ์ทันดินค่ะ โบสถ์ทันดินนะคะ สร้างขึ้นในช่วงที่ประเทศฝรั่งเศสนะคะ ได้ถือครองอาณานิคมประเทศเวียดนามปีคศหนึ่งแปดเจ็ดหกค่ะ เป็นโบสถ์ที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับสองของนครโฮมิจินค่ะ มีลักษณะคืออาคารนะคะ เป็นสีชมพูทั้งหลังเลยค่ะ เป็นสีชมพูอ่อนแล้วก็คอหอยนะคะ สูงเด่นสง่าใกล้ๆกับประตูนะคะ ก็จะมีหอระฆังขนาดสองแห่ง แล้วก็จะตีบอกเวลานะคะ ทุกๆหนึ่งชั่วโมง มีคู่รักนะคะ ที่นี่นะคะจะเป็นที่นิยมที่จะมาแต่งงานจัดงานแต่งงาน แล้วก็ถ่ายพรีเวดดิ้งกันมากๆเลยค่ะ ทุกคนนะคะก็บินกันมาทั่วโลกนะคะ เพื่อที่จะมาถ่ายรูปกับณ โบสถ์แห่งนี้นะคะ และไกคิดว่าลูกทัวร์ของไกนะคะ ก็คงจะมีใครคิดแผนดีๆ จะมาเซอร์ไพรส์แฟน จะมาเซอร์ไพรส์คนรัก เพื่อที่จะขอแต่งงานณที่แห่งนี้เราก็สามารถจัดเตรียมให้ท่านได้นะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะสำหรับทริปนี้นะคะ บินข้ามฟ้าตามหาความสุขนะคะ กับเรานะคะ กัญญาณาทัวร์หรือว่าไกด์แก้วนะคะ ก็ขอฝากทริปดีๆ ไว้ในใจในอ้อมอกอ้อมใจเพื่อการตัดสินนะคะ หากใครฟังไม่ละเอียดนะคะ ก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code ด้านบนนี้นะคะ เพื่อที่จะเข้าดูข้อมูลรายละเอียดการเดินทางทั้งหมดนะคะ แล้วก็ค่าใช้จ่ายทั้งหมดที่เราใช้ในการเดินทางนะคะสำหรับวันนี้นะคะ หากใครสนใจทริปแห่งนี้ของเรานะคะ การบินไปเวียดนามรอบนี้นะคะ พิเศษ สิบสอง ท่านแรกเท่านั้นค่ะ สิบสอง ท่านแรกนะคะ ในราคา จาก หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เหลือเพียง แปดพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นค่ะ ย้ำนะคะ จาก หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เหลือเพียง แปดพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาท สิบสอง ท่านแรกเท่านั้นนะคะ สนใจติดต่อได้เลยค่ะ ศูนย์ เก้า เก้า สาม ห้า สี่ ห้า สี่ สาม สาม หรือ ศูนย์ แปด เจ็ด สาม แปด หนึ่ง เก้า ศูนย์ สาม สี่ หรือติดต่อทาง ดับเบิลยู ดับเบิลยู นะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท กัญญาณาทัวร์ ดอท คอม ค่ะ ตอนนี้นะคะก็มีพนักงานหรือว่าเจ้าหน้าที่นะคะ รอรับสายทุกท่านอยู่นะคะ โทรมาเร็วๆนะคะ แล้วเราจะบินไปด้วยกันค่ะ